สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่ บ้านดงไทย ตำบลนาทุ่ง อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมา สาธิต ให้กับทีมงานของคุณ ประเมศเพชรพลอยนะครับซึ่งมี ธุรกิจในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในนามของ C ใช่ไหมครับประมาณ <laughs> ซีโซลาร์เซลล์ประมาณเห็นป้ายอยู่นะครับที่ ข้างต้นนะครับก็ได้ รับ ความไว้วางใจจากคุณปลาเมศนะครับ เพชรพลอยมา ใช้ระบบดูด นะครับในบ่อบาดาลซึ่งมี ปริมาณ ไม่น้อยนะครับอยู่ที่ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ตำบลนาทุ่งนี่นะครับก็ มีการทำนากันอย่าง ใหญ่โตนะครับซึ่งใช้ น้ำบาดาลในการดูแลปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวซึ่ง การทำนาใน ปัจจุบันนะครับจะรอน้ำฝน หรือว่าน้ำชลประทานมาไม่ถึงนะครับก็ ปัจจัยสำคัญในการดูแล ให้น้ำข้าวนะครับให้น้ำ ผลผลิตจะได้ สูงนะครับน้ำจะต้องเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้น บทบาทสำคัญของบ่อบาดาลอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ครับตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการดูแลภาคการเกษตรของเกษตรกรคือบ่อบาดาลนี่แหละครับซึ่งเกิดปัญหา แต่ละบ่อจะต้องมีการดูแลรักษานะครับมีการดูแลรักษาให้ใช้งานได้ตามปกติตาน้ำไม่อุดตันนะครับ น้ำออกมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไรนะครับ วันนี้เรามาส่งมอบหัวดูดในระบบดูดของช่องสมพร ชารีชาแนลนะครับเป็นระบบดูดที่ได้มาตรฐานมีสิทธิบัตรในการดูแล ไม่ให้ก๊อปไปอยู่ในทั่วไปของ ทีมงานต่างๆนะครับดังนั้น ผู้ดูแลในภาคเหนือนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัยก็คือคุณ ปราเมศนะครับเพชรพลอยถ้าใครดู ดูแล้วสนใจอยากจะ ใช้บริการของคุณปราเมศเพชรพลอยนะครับซีโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทร ด้านหน้านะครับเป็น สาขาธุรกิจร่วมกันก็ว่าได้นะครับวันนี้เราก็มาดูแลสาธิตการใช้หัวดูดเพื่อเอาตะกอนดินโคลนเหลวที่อยู่ในบ่อออกให้หมดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่มีปากไม่มีเสียงแล้วแก
คำมีปากมีเสียงสักคำนี้สักคำ
อย่างดีแท้นะ
สั่งดี พงกับข้าวยกมาให้พร้อม
แจ แจจับ
นะคือถ้าเราได้คุยปุ๊บเราจะลืมทุกอย่าง
ครับวันนี้ก็ มีการ ทดสอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทีมงานชุดใหม่นะครับของ
ผม
ซีโซลาร์เซลล์นะครับ ก็
อัดติงโยนกันนะลูกพี่
ทำ
น้ำยังตะแกะ
มางานใหม่ประมาณนี้ก็ จะมีการติดขัดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับก็เป็นธรรมดาของ
เอาที่เพื่อน เอาให้มันเข้าดีๆนิดนึงเนี่ย
การหมุนการติดตั้งต่างๆนะครับก็
หมดละเนี่ยขอบคุณเลย
เป็นไปตามขั้นตอนธรรมดานะครับเดี๋ยวก็ชินคุ้นชินไป
เอสเอสขนาดนั้นมันยัง
คนอย่างงี้
อย่ารีบไปอ่ะ รอดูกันก่อน
ผ่านแล้ว
เออไม่ต้องดูไปจะเสียเบียร์
ว่าว่าวิธีนะ เอาไม่รู้อ่ะ
เจ้าบอกว่าสงสัยมันอยากอยู่คนเดียวแล้วมั้ง
เฮ้ย เออเออดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนไม่ต้องรีบไป
เดี๋ยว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 โดนนี่ผัด ตอนนั้นลงพูด
จะไปซื้อลูกยาง เขาซักเขา
เราต้องเชื่อมเชื่อมตั้งขนาดนี้เชื่อม
เออไม่ต้องรีบไปแล้วไก เห็นไหม
ครับปรากฏว่าชนตะกอนดินที่ระดับประมาณสี่สิบแปดเมตรโดยประมาณนะครับ เราจะไม่ใช้วานะครับ พื้นที่สุโขทัยจะนิยมเรียกเป็นวากันเอ้ย <laughs> เป็นวาใช่ใช่ครับเป็นวา อ่าอย่างเช่นสามสิบวาก็คือหกสิบเมตรอย่างนี้ประมาณ นะครับ ตอนนี้ทีมงาน นะครับทีมงาน บนรถก็เติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมัน เครื่องยนต์ ใหม่นะครับใหม่เยี่ยมนะครับจากกรุงเทพนะครับส่งมาตรงสุโขทัยนี่นะครับ เป็นปั๊มขนาดห้าแรงปั๊มหัวปั๊มลมนะครับ เครื่องยนต์ขนาดสิบสามแรงนะครับ ถังสามร้อยลิตรนะครับถังลมสามร้อยลิตรซึ่ง มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ในการดูดล้างบ่อโดยเฉพาะ นะครับส่วนของทีมงานล้างบ่อบาดาลของเราสมพร ชารีนะครับก็ เป็นปั๊มรุ่นเก่านะครับก็ถือว่าอยู่ที่สามแรง นะครับถังประมาณสอง สองร้อยแปดสิบ ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ก็ หกจุดห้า แรงโดยประมาณ ตรงนี้ ประสิทธิภาพสูงกว่าของผมนะครับ อยู่ที่นี่นะครับเครื่องใหม่ ของผมมือสองทั้งนั้น <laughs> ซ่อมซ่อมเองประมาณนี้นะครับ อันนี้ช่วงรอนะครับช่วงรอ อ่าเรามาดู นะครับปากบ่อนะครับสี น้ำตาลออกเหลืองๆนะครับเป็นโคลน โคลน ในพื้นดิน ไม่รู้ว่าจะเป็นการเจาะตั้งแต่ครั้งแรกเป็นโคลนย้อนกลับเป็นดินโคลนย้อนกลับมาจากตาน้ำขนาดใหญ่นะครับย้อนกลับมาในบ่อแล้วเกิด การอุดตันบ่อตื้นเขินน้ำน้อยก็ ไม่เต็มประสิทธิ ไม่เต็มประสิทธิภาพไม่เต็มร้อยประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะดูดล้างบ่อพร้อมสาธิตการใช้เครื่องมือ ระบบดูดนะครับไม่ใช่เป่านะครับซึ่งมาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับสุโขทัย บ้านดงไทยตำบล นาทุ่ง อำเภอสวรรคโลก นะครับจังหวัด สุโขทัยนะครับ
สวรรคโลก
ครับตอนนี้ลมจ่ายมาถึงปากบ่อแล้วนะครับ ลงไปถึงก้นบ่อโดยประมาณนะครับ ที่ระดับประมาณสี่สิบแปดถึงห้าสิบเมตรนะครับ เรามาดูน้ำสตาร์ทกันว่าจะรุนแรงมากน้อยเพียงใด นะครับความลึกที่ประมาณนี้ นะครับ ตอนแรกอาจจะไม่มีน้ำใสสตาร์ทไม่รุนแรงนะครับน้ำอาจจะไม่โอเคเต็มร้อยนะครับอันนี้ออกมาแล้ว นี่คือลักษณะอาการน้ำที่ ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับตาน้ำ น้ำยังน้อยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าที่ก้นบ่อ
จริงๆ
ตาน้ำ
เลย
จะเป็นอย่างไร ทีมงานเตรียมต่อลงได้เลยนะครับ ต่อท่อนต่อไปนะครับ
ต้องปิดลมก่อนเนาะ
ก็เตรียมก็ปิดเลย
ต้องปิดลมครับ อันนี้ ครับมาดูน้ำในระดับ ประมาณ เมตรสิบเซนนะครับหย่อนลงไปอีกนะครับก็เป็นตามขั้นตอนของ การปฏิบัติงานนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ถึง โคนดิน ที่ปริมาณเข้มข้นยังไม่ถึงนะครับน้ำก็ยังไม่เต็มร้อย หรือน้ำยังน้อยประมาณนี้ คิดว่าจะต่อไปได้อีกนะครับ เอาต่อได้ต่อท่อนต่อไปได้เลยครับ
เอาท่อนยาวเลยมั้ย
เอาท่อนยาวเลยก็ได้
ท่อนยาวนู่นเลยนะ
อ่า
เอานี่ดีกว่า
ถอดถอดเลยก็ได้ถอดทั้งหมดขึ้นมา ยาวเลยก็ได้ แต่ยาวนี่ต้องต้องช่วยกันจับไว้ก่อนนี่มัน
ดาวดาวนี่
ความเข้มข้นของมันกำลังจะขึ้นมา นี่คือน้ำสตาร์ทในชั้น ตะกอนดินที่ชนนะครับชนประมาณลงไปประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วถอยขึ้นมานะครับเราถอยยังบัดถอยขึ้นมาแล้ว
คน
ตอนนี้ถอยขึ้นมาก่อน ดูอาการก่อน น้ำจะเป็นอย่างไรนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะไม่ไม่เยอะนะครับก็ ตะกอนดิน บางส่วนอาจจะแข็งอยู่เอาหย่อนลงไปหย่อนลงไปได้เลยครับหย่อนลงไปสักหน่อยไปช่วย กระแทกกระแทกนะครับ แล้วค่อยกระแทกเบาๆนะครับกระแทก
จ้าต้องไปให้ดูดิจ้า
ยก
เอามา
ยกขึ้นมากระแทกเออกระแทกเบาๆอย่างนั้นเลยครับ อ่าเอาลงไปอ่าลงไปกระแทกเบาๆลงไป ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อยๆลงไปแบบนิ่มๆนะครับถ้าเป็นนักมวยก็คือการเย็บไปก่อนนะครับ ดังนั้นก็จะโดนน็อก <laughs> โดนน็อกเป็นอย่างไรก็คือหัวหัวดูดของเราจะอุดตันประมาณนี้นะครับ ก็งานจะเข้าประมาณนี้ ครับอย่างนี้แหละครับค่อยๆไปลงไปก่อนอันนี้ตะกอนดินสีแดงสีแดงออกเหลืองๆขึ้นมาแล้วนะครับ ครับเราค่อยๆค่อยๆกระแทกลงเบาๆก่อนนะครับ ครับ อ่า รู้สึกว่าน้ำจะเริ่มเริ่มออกมานิดๆนะครับเพิ่มเพิ่มปริมาณขึ้นมานะครับ ค่อยๆไปใจเย็นๆนะครับ ประมาณนี้ ถ้าลงผีผามลงไปหัวดูดอุดนะครับอุดตันนะครับ ลงไปไม่ได้เราต้องดูแบบนี้เข้มข้นเป็นอย่างไรนะครับ สุดยอดของการดูดขี้โคลนขึ้นจากบ่อนะครับ คือระบบดูดนะครับ
ใช่
ระบบดูดนะครับ
เปียก คนยืนอยู่ใกล้ระวังนะ
ครับ
สีอะไร
คุณปราปราเมศนะครับเพชรพลอยนะครับ
ตกใจ
ก็ทำคลิปใน ส่วนของ ซีโซลาร์เซลล์นะครับ ซีโซลาร์เซลล์ติดต่อได้ผ่านคุณปราเมศนะครับ ในการเคลียร์บ่อก่อนที่จะลง submerse จะทำยังไง โคลนตมเยอะ อ่าคือเป็นขั้นตอนแบบครบวงจรนะครับ ที่ การดูแลบ่อบาดาลการทำความสะอาดต้องมีนะครับ เป็นช่วงๆบ่อไหนโคลนเยอะมากน้อยเพียงใดอายุมากก็ต้องเอาโคลนออกให้เขาเพื่อตาน้ำจะได้เปิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ว่าแรงจริงเนาะ
ตัด แล้วปุ๊บเรา
เมื่อกี้เห็นมันแสงอยู่สองบาร์ ตอนนั้นเราลอง ขอทำอะไร สองวงการ ไม่อยากให้มันตัดต่อย สีมันแรงเกิน
ไม่แรง
ไม่แรงไง
ขึ้นมาเลยเพราะว่าเราปุ๊บลมดันขึ้นมา
ครับน้ำได้ใสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เอาน้ำมาดูว่ามีตะกอนมีทรายปะปนขึ้นมามากน้อยเพียงใดนะครับ
เรา รถหมูฝาออกมา
ครับทีมงาน ล้างบ่อบาดาลของปราเมศเพชรพลอยนะครับ ทีมงานของ ทุ่งนาทุ่งนะครับ นาทุ่งตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็เป็นทีมงานใหม่เป็นตัวแทนของช่องสมพรชารีก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ที่ภาคเหนือรับผิดชอบนะครับ ก็จะมีเครื่องดูดล้างบ่อบาดาลมาเสริมนะครับ ในการแก้ปัญหาบ่อที่ตาน้ำปิดโคลนเหลวลงไปในบ่อทรายเยอะเสมอติดในบ่อนะครับ สามารถกู้ขึ้นได้นะครับ เป็นตัวแทนของสมพรชารีนะครับ ในการใช้ระบบดูดล้างบ่อบาดาลด้วยนวัตกรรมใหม่นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ในขณะนี้มีสิทธิบัตรตาม นะกฎหมายนะครับ อ่าไม่ให้ก๊อปไปทั่วประเทศนะครับ จะเป็น ภาคเหนือช่วงนี้ภาคเหนือเท่านั้น นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณ อ่าคุณ ราเมศเพชรพลอยนะครับ ที่ ให้ความสนใจนะครับใช้หัวดูดมาประกอบกับแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนนี้นะครับจำนวน สิบแปด แผงนะครับ เป็นขนาดใหญ่ที่สุดของ อ่า อำเภอสวรรคโลกนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ มาณโอกาสนี้นะครับ ก็ขอฝากขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ นะครับ สำหรับเราเป็นธุรกิจด้วยกันนะครับ ก็มาณโอกาสนี้นะขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะ